ครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับหาเก็บปูนะครับพอดีเมื่อคืนฝนตกเนาะครับ <laughs> ฝนตกแห้งครับคิดว่าปูมันสิออกเนาะครับนี่ก็เลยพาพี่น้องนะครับมาชมบรรยากาศพร้อมแล้วก็หาเก็บปูนาพร้อมนะครับ
ครับ
มื้อนี้ก็จะไปกับพันศักดิ์นั่นแหละครับนี่ครับพี่น้องมาฮอดกับพ่อแล้วนะครับเห็นตัวนึงแล้วนะครับ โอ้โหเร็วเร็ว โอ้ นาน ได้แล้วครับโอ้ย นี่ครับปูกำโค้งหูบังกามเพิ่นครับ
ครับ <laughs> ครับเก็บปูออกเขาให้บ่าวพันศักดิ์น้ำเนาะ <laughs> ครับเขาบ่าวพันศักดิ์ก็ตอนนี้ก็ยาวแล้วครับ
ปูนาเฮา เก็บปูออกจากเขาพร้อมครับ ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเมื่อคืนฝนตกแห้งครับ
ยัง
บ่าวเบี้ยวกับพันศักดิ์ก็เลยว่าหาเก็บปูไปต้มไปดองบ่ซั่น ไปครับพี่น้องหาเก็บ นี่ครับตัวนึง <laughs> โอ้ไตยังโคกเลยตัวนี้โอ้พี่ตัวกามโค้งเนาะ
ครับอืม
นะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ้งน้ำกันนะครับไปเก็บปูกันนะ โอ้เห็นตำมาแบบว่าครับสองตัวครับ <laughs> นี่ครับตัวนึงเป็นแกน เบิ้งกามเพิ่นครับปูนะ ปูนาเขาน่ะ
ครับ
นี่แหละครับเพิ่นกินเขานี่เก่งขนาดนี้ <laughs> เก็บปูออกจากเขาพร้อมนะครับ
ครับ
ครับ ปล่อยแล้ว นี่ครับ เราเก็บน้ำทั้งยางนะครับเนาะปูเพิ่นหาวครับเมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะครับเนาะฝนหัวตะหยุดนะครับ พอตัวยางลงมาก็ได้แต่ปูกำโค้งเลย <laughs> สี่หาตัวละ
ครับ
ครับ โอ้นี่นี่นี่ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ นี่ก่อเขาเลยครับ
อืม
เขาฟูอ้ำนี่ครับนี่ครับ
ครับ
มันกัดเขา เก็บออกพร้อมนะครับเนาะ เขาฟูอ้ำเลยเขากำลังงามเขาพันสักด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเลยครับ โอ้ อ้า โอ้ปูกัด
<laughs> ปูกัดบ่ปูดีบ่บ้าเบี้ยว
ปูดีปั๊บเดียว นี่ครับโอ้กำใหญ่ขนาด
ครับ
น้ำมันอยากลึกนะครับเพราะว่าเขาก็
คืนนี้ฝน
เดี๋ยวไม่ค่อยเห็นเนาะ
คืนนี้ฝนตกแห้งเนาะ
โอ้ตกแห้งครับ
ครับจนน้ำเต็มให้นา
นี่ครับเขากำลังเขียวงามเลยโอ้ตัวนี้ เห็นไหมก็เขาดิเขาดิ ชุบชุบ โอ้เดี๋ยว ทางตัวเก่งไงปะ นี่ แต่มัน โอ้มีแต่ปูกำโคงตัวนั้น
ปูกำคงออกเนาะมื้อนั้นบ่าวเบี้ยว
โอ้ นี่ครับ
ครับ
นาพันศักดิ์มีแต่ปูกามโคงเลยครับนี่ครับ
<laughs> กำยังไงเนาะ
บ่าวเบี้ยวเก็บมามีแต่กามโคงหมดเลย <laughs> กามโคงนี่คือกามใหญ่ๆนี่แหละครับปูกามใหญ่
ครับ
ให้นี่ให้เนี่ยน้ำใสดีเด้ อะไรอีกแล้ว โอ้โห เร็วขนาดนะ น้ำไหลอ่ะ ห้อยเพิ่นกินกอเขานะครับเพิ่นตรงนี้ปูแน่นอน ของหูเราเด้ แม่นี่เลยตัวนึง ครับ
<laughs> ครับ
ก็จะมักเล่นอยู่ข้างๆกันข้างหน้านี่แหละครับ ไปครับ นี่ ครับยางมาเขาจะสังเกตยังไงเลยครับกอหญ้าจะดินนะครับเนาะกามโคง นี่ตัวนึง โอ้ มีแต่กามใหญ่เลย เก็บง่ายครับปูนา เขายางที่เพิ่นกับตื้นมันกับเก็บกอหญ้าดินเขาก็เป็นวัตถุเพิ่นแล้วครับ เก็บง่ายครับให้นี่น้ำใสๆบริเวณนี้พระศักดิ์เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดอันนาเนาะครับเพราะว่า จังน้อยน้ำแกงมันก็สิท่วมนะครับน้ำแกงขึ้นช่วงฝนตกแรงๆเนาะครับ นาแถวนี้จะท่วมหมดเลยนะครับพี่น้องปลายนาเก็บปูน้ำบริเวณปลายนาเนี่ยเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศน้ำมื้อเช้าเนาะครับ หลังฝนตกหาเก็บปู ได้แต่ปูกำโพงมามื้อนี้บ่าวเดียว โอ้ปูกำโพงนี่ หน่อยเด้อครับเจ็บใจเพิ่น นาพันศักดิ์มีแต่ปูกำใหญ่เลย นี่ นี่โอ้กำโคงพร้อม กำใหญ่กำใหญ่ โอ้มันมักอยู่เลาะทางคณะบ่อุ้ย ตัวนึง โอ้มีแต่กำใหญ่โอ้ ปูตัวนี้ครับ นี่ครับ
โอ
น้องพญามากันได้เนี่ยกำใหญ่เลย
้ <laughs> ค่ะ
น้องพญามากินปูนานี่แหละน้องพญา ครับ อันนี้จะเป็นน้า บ้าเบี้ยวนะครับนี่ครับน้าบ้าเบี้ยวนะพี่สาวเสริมนะครับน้าทงนี้พ่อจะไม่ได้เฮ็ดนะครับปีนี้ <laughs> เพราะว่าพื้นที่มันหน่อยมันเอาไว้เลี้ยงงัวท่านครับ พ่อเอาไว้เลี้ยงงัวเฮ็ดนาลุมนะครับ ครับน้ำใสๆครับน้ำใสๆปุ๊บ นี่ ครับ ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด <laughs> โอ้นะ ลองมาเก็บแป๊บเดียวครับได้ปูกามใหญ่ๆไปต้มเอาไปป่นเนาะ ครับน้องน้ำใสๆครับ เขาย่างสิเพิ่นจะตื่นเขาจะไตเลยครับ นั่นโอ้ย โอ้ ปูนี่บ้าเบี้ยวไว้ อยู่เป็นแฟนตัวเนี้ย
<laughs> ครับหาง่ายเนาะให้เนี่ย
ครับ ยังไงครับหญ้า เป็นแฟนครับงัวเพิ่นพ่อเอาลงมาเลี้ยงนี่นะครับเนาะ งัวเพิ่นจะกินหญ้าตลอดหญ้า บ่ได้หกเลยนะครับ ประมาณนี้ตลอดเลย ไปครับ นี่ครับ โอ้ยมันเหยียบเพิ่นเลย
<laughs> กำลังจะลงให้น้าพอดีเนาะบ่าวเบี้ยว
อ๋อมึง พูดหรอกล้ามครับ มันซ้อนมีแต่กล้ามใหญ่ๆ
อืมครับ
มีแต่ปูกล้ามโค้งเลยมันนี่ อู้พี่ตัวนี้ นี่ เก็บออกจากให้น้าเขาพร้อม ผู้หน่ะมันกัดเขาน่ะ ผู้อ้ำเลย โอ้ นี่ครับ บริเวณทางกันเลาะคันน้านี่เขาบ่เกิดเนาะครับ
ครับ
ทั้งปูกินน้ำ เก็บออกไปน้ำนะครับเพราะว่านั่นน้าพันศักดิ์มันจะบ่ได้ใส่บ่ใส่ยาขาเนาะครับเนาะ
ครับ บ่ใส่ยาฆ่าปูครับ
ครับเขาเก็บออกเอา เก็บออกไปน้ำ ไปครับครับพี่น้อง สังเกตเบื้องกอเขานะครับ กอเขาเขาดินดิกดิกดิกนี่แม่นเลยอู้เร็วเร็ว โอ้โห อู้อีกตัวนึง จุ๊บนี่ โอ้กำใหญ่กำใหญ่ ครับ โอ้ยกำใหญ่เลย นะครับมาเก็บปูกับบ่าวเบี้ยวกับพานศักดิ์นะครับมื้อนี้ก็ได้
ครับ
เก็บปูนะออกจากเขานะครับปูกินเขาไร้ละ ครับมันกำลังจะพังโตครับฟอดบุ๊บบุ๊บบุ๊บขึ้นแล้วพันหมุนลงเงินตม <laughs> อุ้ยกำใหญ่เลย น้ำเลิกกับพ่อคอยเห็นเบิ่นได้ไหม ปุ๊บปุ๊บ ก็เขาดิ้นละก็เขาดิ้นละ อย่าได้ จุ๊บนี่ ก็เขาดิ้นแม่นรถนะ เดี๋ยวเนาะยานี่ดิ้นอยู่ ข้างตาเห็นไหมครับโอ้ดีๆออกมาแล้ว นี่ครับ
ครับ
นี่จะปูกามโค้งครับ นี่ละมันกินกัดต้นเขานะครับเก่งขนาดนั้นนะ กามยังไงมัน โอ้ พวกมันกัดต้นเขาครับเขาบ่เกิดเลยบริเวณ เก่งขนาด เขา บ่เกิดเลย หัวหน้ากัด เห็นไหมแป๊บแป๊บ แป๊บ โอ้ น้ำพัน น้ำเลิกเดี๋ยวพอเห็นมาเลย มันยานี่เห็นแป๊บๆยังหายเลยมัน โอ้ รอดสายตา ก็เขาดิ้นครับก็เขาดิ้น โอ้ นี่ครับ
ครับ
นี่แหละ ที่ว่ากัดกอเขาอยู่ไหนครับพี่น้องกำงี้นี่แหละครับ เก็บออกจากหน่อย มันสิบ่ได้เกี่ยวได้ เอาไปกินหมด โอ้โหพี่กอเขาดิ้นกอเขาดิ้น กอเขาดิ้นกอเขาดิ้นจุ๊บนี่ กำยังไงครับกำยังไงโอ้โห จุ๊บนี่ โอ้มีแต่ปูกามโคง เฉพาะเขาบ่เกิดให้นี่
<laughs> ปูกินไป <laughs>
ปูกิน ปูนะครับทั้งข้างทั้งกลางก็ได้จนย่างได้ เขาบ่เกิดเลยนะ อันตาก็ต้องได้มาสามไม่ได้นะครับ เฮ้ยก่อเขาดิ้นก่อเขาดิ้น ก่อเขาดิ้นครับก่อเขาดิ้น โอ้บรอดก่อเขาดิ้น ก่อเขาดิ้น
<laughs> โอ้
นี่แหละนี่น้ำก่อเขานี่แหละครับ
ครับ
เห็นเจ้าก่อเขาเห็นเจ้าก่อเขาดิ้น ครับ กัดปูอ้ำมันเขาก็ได้ เก่งขนาด แป๊บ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  แป๊บแป๊บแป๊บอ๋อ นี่ ครับตัวนี้กำไม่ค่อยใหญ่ ก่อเขาดิ้นก่อเขาดิ้น เห็นละ โอ้ยกำยังไงครับ เห็นปะ แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ ไรวะ เฮ้ย แป๊บนี่โอ้ หลอกสายตาบ้าเบียวตัวเนี่ยปูตัวเนี่ย
น้ำ น้ำไหลเนาะน้ำไหลหายากแน่
ครับน้ำจากไหลครับแล้วเขา โอ้
น้ำสะเทือนแล้ว
บ้าเบียวว่าอยู่ว่า
บ่เห็น
พอเขาดินแป๊บๆนี่ เดี๋ยว ใส่ๆด้วย นี่ครับ พี่น้องสังเกตมั้งนะครับปูมีตะกร้ามมีไงเลยครับมือนี้ นี่ครับปูธรรมชาติเท่านั้นครับเนาะปูนา เฮ้ย นี่ครับมีตะกร้ามมีไง เอาไปต้มครับพี่น้องมาเอาไปต้มครับ ปูกัน โอ้
<laughs> กามใหญ่บ่บ่าวเบี้ยวขึ้น
พี่น้อง
บีบเก็บแท้ฮะ
ปูนี่บ้าเบี้ยวนะค้รับ
โอ กามมันใหญ่เนาะ
บ้าเบี้ยวก็ลงห้องไปเลยบัดนี้ โอ้ตัวนึงเห็นแล้ว การก่อเขาครับมีตะการนี้ไง ปูนี่บ้าเบี้ยวห้องเมื่อทีบเลยเหมือนกัน เห็นปะ แป๊บ นี่ครับโอ้ ปูทงนี่มีตะการนี่ตัวนะเฉพาะเขาไม่ค่อยเกิด นะครับเขาก็ได้ แต่ละให้นี่ บริเวณนี้จะบ่เกิดเลยเนาะครับเนาะปูกินไปน้ำโอ้ยตัวนี้ โอ้ยบังกามมันครับ เขาก็ได้เขากำลังงาม ปูไปกินหมดก่อน เขาแพงราคาถูกอยู่ จุ๊บ มันกำลังเขาหู นี่ครับ บ่กินตะเขาได้นะครับ ตอนนี้คุณจะจอคันน้าเห็นน้ำหัวพร้อมเลยครับ
ครับแม่น
เราต้องเก็บออกนะครับเนาะ แป๊บๆตัวเขาดินแป๊บๆโอ้โหมาไหม โอ้ โอ้บาน
น้ำไหลเนาะบ่าวเบี้ยว
น้ำไหลครับ
เพิ่นหลบหลบไปหลบมาแล้วก็
ลบเก่งขนาดเลย
บ่เห็น
โอ้ให้มันนักมวยนี่สุดยอดเลยนี่
<laughs> หลอกซ้ายหลอกขวา
หลบแป๊บแป๊บแป๊บอยู่
เพิ่นมีหลายขาเด้บ่าวเบี้ยวมันมี8 ขาพุ่นนะ
โอ้มัน แปดขาเนาะมันนอนไล่เนาะ กำนี้กำนี้ครับกำนี้โอ้เขาดิ้นเขาดิ้น น้ำตื้นน้ำตื้นตื้นนี่ น้ำตื้นนี่เสร็จเบ้าเบี้ยวมันแล้วครับ
สองตัวเลย <laughs>
อันน้ำเลิกนี่สู้มันไม่ได้ โอ้สุดยอดเลย โอ้โห จุ๊บ กำนี้ ตัวเขาดิ้นตัวเขาดิ้นนะครับ โอ้มาได้ครับเก็บปูนะในเครื่องถังแล้วครับกับพันศักดิ์
เครื่องทางแล้วเนาะ
กำลังมันเลยบ้าเบี้ยว
ครับ
มันก็เก่งขนาดเลยปูก็ได้ ตับหลอกปั๊บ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  ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเขาฟูอามเลย นะครับปูมันยอง เห็นไหมบ้าเบี้ยวก็เห็นแบบยุ่งยากเลย
กินข้าวแล้วเพิ่นไปไสน้อเนี่ยปูนี่
ไอ้
เจอแล้วบ่บ่าวเบี้ยว
มันคือดักดีใช่ปะ โอ้เลยบานจุ๊บนี่ โอ้โหเก่ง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  ตัวไงครับตัวไง กัดบาเบลพวกเขาแล้วครับ โอ้ปูลายบอกให้นี่ โอ้เห็นตัวนึง นี่ มันรอดมันรอด มาแล้วครับปูมีตะกามยังไงเลยมานี่ พี่น้องสังเกตนะครับกอเขากอเขา กอเขาแวบแวบกอเขาแวบแวบ กอเขากอเขากอเขาแวบแวบ กอเขาแวบแวบ กอเขาดินในแม่นรอดเลยครับ กอเขาดินในแม่นรอดโอ้โหโอ้ย
<laughs> โอ้คือหลายตัวแท้ให้เนี่ยบ่าวเบี้ยว
ไหลครับไหล โอ้เร็วแฮะเร็วแฮะ
น้ำบ่หลายปานใดเนาะให้นี่น้ำบ่หลาย
สับขาหลอกอ่ะ โอ้เร็วเร็ว มาครับมาเก็บปูกันครับ เขาขึ้นดินนะครับมา หายไปแล้ว เฮ้ย สับขาหลอกว่าเบลแล้ว ดำๆได้ไหมไอ้นี่ ทานมันเลย โอ้วัน เนี่ยนี่ นี่เลยครับพอเขามันดินแป๊บๆๆอยู่ มันก็เร็วเร็วดัก หลายขา ไปครับเอามา กาวเลยครับอุ้ย ยังมาทันอยู่สองมือ โอ้ย เร็วขนาดเลย น้ำนะครับตรงนี้ เดี๋ยวกอเขากอเขา สังเกตตรงกอเขาเลยครับ กอเขาแวบแวบกอเขาดินแวบแวบนี่แม่นเลย รอดจนได้ นี่อะไรฮะ ไปแล้ว โอ้ โอ้ เร็วฮะ นี่ครับได้ละ โอ้ย ไอ้นี่เขาฟูอาร์มเลยนี่ปูต้องหลายแน่นอนครับ ปูน่ะ อยู่ในไหนปูน่ะ โอ้โหกลับไง เหยียบเอาสาวเขาขึ้นน้ำนะครับเนาะโอ้นะครับ ปูยอง เขาฟูอาร์มเลย นี่ก็เขาดินนะครับก็เขาดินนะครับ โอ้โหรอดครับ มีตะการมีไงเลยเนี่ย พี่น้องสังเกตมาเลยครับนี่ครับเขา ปูอามเลยนะครับมันฝีมือปูข้างนั้นเลยนะครับ หันสักมันแบ่งให้ปูกินพร้อม
<laughs> เขา แถวนี้หนาเนาะว่าเดี๋ยวแบ่งให้ปูกินน้ำ <laughs>
นี่แหละครับเขาก็ต้องเก็บออกไปน้ำเนาะครับเนาะ ปูธรรมชาติเขาบ่ได้ใส่ยาคานปูเนาะครับ น้ำมันสักเป็นธรรมชาติเลย นี่ครับ ปูเขาก็จะมีตะกร้ามใหญ่ๆนะครับได้ปูไปกินพร้อม นะครับคันได้หลายๆก็เขาก็ไปขายน้ำครับไปกินน้ำขายน้ำ ขายกับพ่อ ได้แน่อยู่ครับราคาเพิ่นก็บ่ปานใดดอกปูนาเฮา ต้มให้เด็กน้อยกินน้ำเนาะครับเนาะให้ลูกให้หลานกินน้ำ
ครับ
นะครับ นี่บ่รอดบ่รอด ให้นี่บ่ปานใดนี่เขาบ่ค่อยปู คันเขาฟูหลายๆนี่ ปูให้นั่นแหละครับหลายเลยล่ะ
หลายตัวเนาะหลายตัวกัด
หลายตัวกัดครับ
ครับ
เก็บออกไปนะ นี่ครับ อยู่เป็นแป้นเลยครับเป็นแป้น <laughs> กามใหญ่ๆครับ
ครับ
โอ้หาขึ้นมาใกล้สุดมันให้เถิงแล้วครับ หาขึ้นมาแล้วครับมาอู้นี่ นี่ครับน้ำตื้นๆนี่เอาง่ายๆครับปูกันเลย น้ำเลิกไรก็ไม่เห็นมันอู้เจ้านี่โอ้ ไอ้ที่สองก็ปูไรครับว่าให้ ไปงมยำงมยำแล้วเด้อ โอ้ ตอนนี้ก็บัดนี้ครับ นอกหัวไปบัดนี้เป็นแปลนกัน โอ้นี่ครับ ในปูเครื่องถังเนาะครับเนาะหาขึ้นมาจนสุดให้ ถึงแล้วครับให้สุดท้ายแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาหาเก็บปูหลังฝนตกเมื่อคืนเนาะครับโอ้มึงปูคุณพี่น้องน้องช้อนเนาะครับ ต้ม เราเห็นน้องอิ่มน้องเฟียน้องช้อนนะครับมันมากินด้วยนี่ กามีไงสินะครับสำหรับคลิปนี้บ้าเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับมื้อนี้ก็ มาเก็บปูเนาะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับหลังฝนตกนะครับบรรยากาศก็ดีดีครับมื้อนี้ก็ได้ ปูเพิ่นก็มีตะกร้ามีไงครับปูนะ เก็บออกน้อยนะครับเพราะว่า เพิ่นก็กัดเข่าหลายแล้วนะครับเพราะว่าปูนาทงนี่ก็มีแต่ปูกล้ามใหญ่ๆพร้อม บ่าวเบี้ยวนับตัวได้ครับที่ว่ากล้ามนิดหน่อยนะครับส่วนมากจะมีแต่ปูกล้ามโค้งมันเลยครับนี่ครับ บ่าวเบี้ยวเอิ้นปูกล้ามโค้งเนาะครับคือปูกล้ามใหญ่ๆนะครับปูกล้ามโค้ง นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับมื้อนี้ก็ กับพานศักดิ์เนาะครับบ่าวเบี้ยวกับพานศักดิ์กับมาเลาะเก็บปูกับพอได้อยู่ได้กินเนาะครับ
ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากไปแล้วนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพานศักดิ์ลาไปน้องสนิทนะครับสวัสดีครับ
บ่าวภาษาสวัสดีครับ